พี่น้องดูปลา ปลามันขึ้น นี่เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สองพันห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะพี่น้อง ยายตุ้มสิมาหาเลาะเห็ดหลังบ้านนะคะ มาได้แต่เช้าค่ะ ตอนนี้ออกมาจากบ้านหกโมงเช้า เพราะว่าคุณหลานนั้นแม่เพิ่นมาจากกรุงเทพ มีคนเลี้ยงหลานให้แล้วก็มาแต่เช้าได้ พอดีมาเลาะเลาะเลาะคูสระป้ามาเห็นปลานี่นี่ นี่ปลาพี่น้อง โอ้เห็นยังไงเสียเอาเพิ่นได้เนาะ อ่ะแล้วจังเดี๋ยวบอกให้คุณยายแม่บ้านมาจัดการในปลาเนี่ย เดี๋ยวขอดูเห็ดก่อนเนาะว่าจะมีเห็ดไหม พี่น้องคะโบราณเพราะว่า ลงเฮือนมา ถ้าเจอเลยแหละแปลว่าหมาน ยายตุ้มหมานแล้ว เห็ดถ่านปูดอกเพิ่น ผลึกผลึกพี่น้อง เห็ดถ่านเด้อนี่ อืม <laughs> โอ้ใหญ่เอา นี่พี่น้อง ดอกเล็กแหกหมานเลยหมานหมานหมานมือนี่ ใกล้ๆกันก็ได้อีกหนึ่งดอก ตัดตีนเพิ่นโลดนี่ นี่ เห็ดถ่านนี่นึ่งแซ่บพี่น้อง หมู่เพิ่นได้นี่บื้อ ดอกนี่ก็ได้ผลึก อืม สุดยอดของความงามเลย เห็ดอันนี้เพิ่นแข็งแรงค่ะ เพิ่นบ่ค่อยเปื่อยดอก สวยค่ะ มาเจอหมู่เห็ดถ่านพี่น้องเอ้ย เห็ดถ่านดอกใหญ่ ถ้าเมื่อวานเนี่ยก็สิดอกเพิ่นก็สิจุ่มๆ เจอมื้อนี้ก็บ่เสียใจเด้อค่ะ เห็ดอันนี้ งามขนาด โอ้ย เพิ่นออกเป็นหมู่ได้มื้อนี้ เจอหมู่เห็ดถ่านพี่น้อง โอ้ สิบ่เต็มกระตาสิบ่หมู่นี่ อืม หมู่นี่สองดอก ตัดตีนเพิ่นเลย โอ้ สองดอก มึงดูนี่ โอ้ครึ่งกระตาละพี่น้อง <laughs> ดอกเพิ่นใหญ่ใหญ่พี่น้อง แมงกิน อันนี้มันไปล่างหาดำดำเลยเนี่ย แมงกินครึ่งนึง อันนี้ นี่ เท่าละไม่ให้เป็นเชื้อ ได้บ่ โอ้ยเท่าแล้ว ให้เป็นเชื้อซะเด้อ โอ้ อันนี้สองดอกอันนี้เท่า ตัวนี้ได้อยู่ค่ะ โอ้ ห้าหกดอกที่ครึ่งกระตา แต่ละดอกเพื่อนพี่น้องโอ้ แต่ละดอกปุ้ย อลังการงานสร้างพะนะ อืม มือก็จนดำ บ่ได้ใส่ถุงมือซ้ำมือนี่ เหลือครึ่งดอกเลยเนาะ แมงกิน นี่หมู่หนึ่งพี่น้อง สิบกว่าดอก นี่ ครึ่งกระตาแล้วมีแต่ดอกใหญ่ๆไปต่อไปต่อน่าจะมาแล้ววันนี้ มาเจอเห็ดไข่พี่น้อง นี่ เอาเก็บ เห็ดไข่ เห็ดไข่ป่นแซ่บ สองดอก ถือว่าหมานอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้องเด้อ สามดอกแมงกิน สี่ดอก ตัดตีนเพื่อนบัดนี้ ตัดตีนใส่ตา อันนี้ลูกเพื่อนนะ หอมหอมพี่น้อง เห็ดไข่ บื้อพี่น้องเห็ดไข่ใหญ่ อื้อ อืม ปิ้งป่นเด้อพี่น้องเด้อ โหยขาเพิ่นนี่ อืม สวยมาก เห็ดดินจ้ะพี่น้อง หนึ่งดอก ญาติแมง เห็ดดินจ้ะ เห็ดถ่านค่ะ ดอกเดี่ยวคือบ่ออกเป็นหมู่เนาะ ทำไมออกดอกเดียวล่ะจ๊ะ อย่างงามเลยพี่น้อง อืม เห็ดดิน สวยสวยสวย อีกหนึ่งดอกงาม อืม งามขนาดพี่น้อง ผึ้งขมพี่น้องเพิ่นก็ยังลอยออกอยู่เด้ ได้อยู่บ่ดอกนี้เบิ่งกันดู โอ้ไปล่างก็เปื่อยเบิด เห็ดเพาะ หน้าเหล่ค่ะพี่น้อง หน้าเหล่หน้าเขียว บางคนก็เรียกก่อเขียว บื้อ ขาเพิ่น ปิ้ง ปิ้งป่น เห็ดดินจ้ะ หนึ่งดอก ตื่มกันหมงละดอกสองดอก โอ้ยบ่ได้ซ้ำ เปื่อย อ่ะ จุ่มๆหนึ่งดอก เห็ดหน้างัว อีเบะเพิ่นเลยได้นี่ อืม ขาเพิ่น อีเบะหน้างัว เห็ดผีเบื่อนี่ผัดงามงามพี่น้อง ดอกบักใหญ่บักใหญ่ เมื่อกี้นี้ได้ดอกอีเมะเพิ่น ดอกนี้หญ้าเพิ่นได้นี่ โอ้พี่น้อง เห็ดหน้าวัว เห็ดอันนี้แข็งแรง หนึ่งกระแซบแกงกระแซบ ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย คือบ่มีหมู่อีนาง ดอกเดียวขลอ ได้อยู่บ่พี่น้อง นาแลโอ้ย เปื่อยคักเปื่อยแน่ เปื่อย โอ้ย เออ แย่งแมงเลย หน้าเหล่ หน้าเขียว หนึ่งดอกเห็ดดิน มา มาลุ้นสองดอกนี่จะได้บ่ ดอกนี้ได้อยู่ ดอกนี้ดี เอาได้อยู่นะพี่น้อง อ่ะ เห็ดก่อแดงสองดอก หน้าเหล่เลยพี่น้องนี่ แต่ว่าใบไม้ปก เอ้ย ใบตองปกมันก็เลย บ่เหล่ เอ้า สิได้บ่ ได้อยู่เด้อ แมงกิน ได้อยู่บ่ดอกนี่ หอยกิน โอ้ย เปื่อยแล้ว นี่ หอย อ่ะ เก็บเล็กผสมน้อย ขี้ปากทาก อีกหนึ่งดอกเห็ดดิน บ่แม่นสิได้ ปิดคลิปดอกสุดท้ายบ่นี่พี่น้อง เห็ดไข่เด้อนี่เด้อ เห็ดไข่ เราจะแย่งหอยนี่นี่ ขอซะเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย ก็เกือบเต็มกระตาเด้ สงสัยดอกนี่สิเป็นดอกปิดคลิป อือหือ สวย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  สวยงาม ใส่สิได้ปิดคลิปเด้อดอกนี่ สรุปเห็ดวันนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่มื้อนี้เอากระต่าใหญ่ไปได้พี่น้องคันกระต่าน้อยละแม่นล้นกระต่า บัดสิมาดอกไข่ ไอเห็ดไข่ดอกสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวสิปิ้งนะคะวันนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้ออยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแหงสุขผู้สุขคนเด้อจากยายตุ้ม ชาแนลจ้ะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยในงวดต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ ว่าสิปิดคลิปพี่น้องเดี๋ยวขอปิดคลิปตอนป่นเห็ดไข่ ปิ้งเห็ดไข่เด้อหามาแล้วก็มาปิ้งป่น อุปกรณ์พร้อม
มันเป็นสัตว์ป่าไงลูก สัตว์ป่ามันจะไม่ค่อย
ตำพริกพริกก็ปิ้งเสร็จแล้วเมื่อกี้ย่างเสร็จแล้ว เนี่ยย่างพริก
เอาเห็ดใส่เลยบัดนี้
อ้าวเห็ดใส่เลย
เทียมกระเทียมเลย
พริกก็ไม่ได้ใส่หมดใส่หมดมันจะเผ็ด แกะกระเทียมใส่
ปกติ
แกะกระเทียมลง ผงซูนิดหน่อยน้ำปลาน้ำปลาร้า ตำ อ่ะข้าวคั่วลง
เนี่ย
เออ อีกนิดนึงข้าวคั่วจะได้หอมๆเมื่อกี้ผงซูลงแล้วเด้อปลาแดกลงแล้วน้ำปลาลงแล้วอ่ะ
ก็เลย
ไม่ต้องลากตรง
โกรธลูกแม่ แต่ก็ support นะ
ตำบัดนี้ข้าวคั่วลงแล้ว
อะไรก็ยังแบบดูแลยังแบบ
น้ำปลาลงแล้วปลาร้าฝาแดงลงแล้ว
เคารพ ลูก
นัวนัว
ไม่เห็นด้วยแต่เคารพ
ผงซู
พาลูกไปดูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยตำเห็ดไข่เด้อพี่น้องเด้อ
ลูกติดคุกก็ยัง
เขาไปเยี่ยม
ไปช่วยแบบ
ใส่ถ้วยไปเสิร์ฟเลยครับ
เรียกร้องความยุติธรรม
ตามหน้าที่ตามหน้าที่อาปา
หมดแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยอ่ะอ่ะ
ตอนติดคุกก็ยังคิดถึงพ่อแม่เลยบอกว่า
สุกแล้วอ่ะอ่ะ
ตอนออกมาก็มีแต่กลุ่ม
ลงเลย อีกชุดหนึ่งลง
ของกลุ่ม ก้าวไกลอะไรเงี้ยที่เรียกร้องให้นะ
กระเทียมใส่หมดแล้วเนาะ
ใส่หมด
อืมพี่น้อง
ไม่
ครับนี่ไงแม่กำลังทำ
ไปหาเขาเยี่ยม
โอ้พี่น้องตำเห็ดไข่
แต่พวกนี้เขาสู้กับเพื่อตัวเขา เขาตัวเขาคือเพื่อความยุติธรรมของเขา
หอมขนาดเลย อ่ะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ อ่ะพร้อมเสิร์ฟเผ็ดเหรอ
ที่ธรรมศาสตร์
เผ็ดเหรอสักแซ่บ
เผ็ดนิด
ที่ธรรมศาสตร์ไม่ต้องใส่ชุดอะไร
อือหือ
อยากใส่ก็ใส่เขามีฟอร์มให้อยากใส่ก็ใส่
พี่น้องป่นเห็ดไข่
ตั้งแต่อนุบาลเลยนะ
อือหือ
ๆเดี๋ยวยายสิเติมน้ำมันอีก
เขามีโรงเรียนก็จริง
หาเอง ป่นเองนักเลงพอ
เติม น้ำปลาสักหน่อย
ใช่
อืมยังบ่เค็มบ่
เปิดประมาณสามปีเนี่ย
อ่ะโอเคพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
เริ่มจาก
อะไรก็ได้
เอาข้าวตุ้ยเอาอะนะ
หนึ่งขอให้คุณเคารพสองไม่โป๊ตามกฎกระเบียบกติกา
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟป่นเห็ดไข่คร
เอามาขอังครับอืม
บ กินกับหมกหน่อไม้โอ้โห
มาแม่ยาย